Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ทางด้านของคุณอ่าทางด้านของ เนี่ยบัณฑิตเหรอ <laughs> เอออ่านเป็นบัณฑิตก็ได้นะพุนดิตเนี่ยเออพุนดิตนะครับแบ่งปันคำแนะนำนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุน XRP ท่ามกลาง ความร่วมมือด้านมนุษยธรรมล่าสุดนะครับของ Ripple นะ ล่าสุด Ripple นะครับก็ได้มีการร่วมมือเกี่ยวกับส่วนของ ไอ อาร์ ซี นะร่วมมือนี้เป็นจุดมุ่งหมายเพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านโซลูชันการชำระเงินข้ามพรมแดนนะก็หนีไม่พ้นไอตัว RLUSD นั่นแหละที่เขามองกันนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรลด ปริมาณการปริ้นเงินสดนะครับปริ้นเงินสดก็คือเนี่ยต้นทุนในการทำเหรียญเนี่ย มันมันใช้เขาเรียกว่าอะไร มันใช้พัสดุ เขาเรียกว่าอะไร material อะไรบ้างเนาะเออมันใช้ material อะไรบ้างนะใช้เหล็กใช้สังกะสีแมงกานีสเนี่ยกว่าจะหา material เนี่ยมามาได้เนี่ยเออมัน มัน มันค่อนข้างค่อนข้างที่ไม่เออเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนในการผลิตมันก็สูงอยู่เหมือนเหมือนกันนะแม้กระทั่งธนบัตรต่างๆนะครับส่วนความที่เป็นธรรมในที่นี้ก็คือ อ่าตอนนี้นะครับเตรียมตัวที่จะ list RLUSD เต็มเต็มแก่ละ แต่ก็ยังคงมีแนวโน้มอยู่ว่า ความร่วมมือนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของโซลูชันบล็อกเชนของ Ripple นะครับที่จะนำไปใช้ในขนาดใหญ่นะครับเลลี่กล่าวนะครับเลลี่เขาได้กล่าวว่าการร่วมมือนี้เน้นย้ำเรื่องบทบาทการเพิ่มขึ้นของเทคโนโลยี Ripple นะครับในการรับมือ กับความท้าทายในโลกของความเป็นจริงก็คือ ไอตัว RLUSD เนี่ยมันไม่ได้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเงินบาทเงินอะไรพวกนี้ไง นะก็เลย มันมีความท้าทายอยู่พอสมควรในการที่จะดึงดูดผู้คนมาใช้งานว่าเฮ้ย คุณจะใช้เป็นระบบดิจิตอลแบบนี้จริงๆใช่ไหมแต่ประเทศไทยนี่คือไม่ worry แล้วเนาะเพราะว่าบ้านเราก็พร้อมเพย์จ่ายกัน สบายๆอยู่แล้วเพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีเป็นเหรียญรับเป็นชิ้นเหมือนเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับก็น่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับอืม นี่แหละก็ถือว่าเป็นเป็นการขยายขยายเขาเรียกว่าอะไรขยายการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นละกันเกี่ยวกับ RLUSD นะครับอันนี้ก็ข่าวเขาก็มาเล่าก็เนื้อหาก็เดิมๆนี่แหละครับก็ตั้งประเด็นมาอืมตั้งประเด็นซะน่าสนใจเลยนะครับผมก็เข้ามาอ่านมาก็เตรียมมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับรายงานว่า สอง สองจุดเจ็ดห้า billion นะครับ XRP นะครับของคุณคริสนะครับคุณคริสราเซนนะครับสามารถรองรับ ระบบ R เอ่อ Ripple โอ ดี แอล นะครับได้ในไม่ช้าเนื่องจากอุปทาน ตึงตัว อุปทานเขาพร้อมนะว่างั้นนะอุปทานเขาพร้อมนะอ่าท่ามกลางการลดลงของอุปทานในตลาดนะครับไอ้คำว่าอุปทานในตลาดในที่นี้ก็คือมีคนแย่งอุปทานออกค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าสถาบันเริ่ม ตักตวงเหรียญ XRP ไว้บ้างแล้วนะครับมันจะเริ่มมีความขาดแคลนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของคุณคริสเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับสำหรับสถาบันนะ ต่อให้มี transaction ก้อนใหญ่ขนาดไหนผมมีเหรียญรองรับให้คุณได้ใช้งานแน่ๆนะไม่ต้องมีไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาการที่จะใช้งานเหรียญเนี่ย ผมเตรียมไว้ให้คุณมากถึงห้าสิบล้าน XRP นะ อืมต่อธุรกรรมเลยนะเริ่มต้นนะครับน่าจะเป็นเดือนมกรานี้เลยนะครับและล่าสุดก็จะมีทางด้านของ Ripple นะครับซื้อ XRP สำหรับ โอ ดี แอล นะก็คือทางด้านบริษัท Ripple เองนะครับซื้อเหรียญคืนนะเพื่อ support ในการใช้งาน ระบบของการ transaction ข้ามประเทศนั่นแหละข้ามพรมแดนเนี่ยไว้รองรับ โอ ดี แอล เนี่ยมันย่อเกี่ยวกับ การเปิดธุรกรรม ข้ามพรมแดนนะครับข้ามพรมแดนหรือว่าข้ามรัฐข้ามเมืองข้ามประเทศเนี่ยที่จะโอนหากันนะครับเขาเตรียมไว้พร้อมแล้ว เหมือนทยอยซื้อคืนมานะครับนี่คือส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ราคา XRP มันยังไม่ไปไหน อ่าอันนี้ก็คือจุดเอ๊ะจุดหนึ่งนะครับที่มันยังไม่ไปไหนเพราะอะไรตัว Ripple เองเขาก็ต้องเตรียมส่วนหนึ่งนะ supply ส่วนหนึ่งเพื่อ support กับทางด้านของสถาบันหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะอ่าที่มันยังไม่ไปนะอืมแต่ถ้าปล่อยให้ราคามันไปต่อเนี่ย อืม อาจจะใช้ทุนเยอะอยู่พอสมควรกว่าตัวเองจะเก็บเหรียญเพื่อ support ให้กับสถาบันในการโอนย้ายเงินนะ อืมอันนี้ก็คือสิ่งที่น่าคิดอยู่พอสมควรนะครับอ่ะต่อมานะครับทางด้านของ XRP นะครับมีกาวมาเติมอีกแล้วนะครับนี่คือไทม์ไลน์ที่จะเป็นไปได้นะสำหรับ XRP นะที่จะไปแตะหนึ่งร้อยดอลลาร์ห้าร้อยดอลลาร์และ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับโดยเขาได้ไปทดสอบนะ เออในเมื่อข่าวมันไม่มีเนาะพี่แกก็ไป search ทางด้าน OpenAI นะ เออไม่ว่า ChatGPT บ้างนู่นนี่นั่นนะครับเขาบอกในไทม์ไลน์ที่คาดการไว้สำหรับ XRP นะครับจะไปแตะที่หนึ่งร้อยดอลลาร์ห้าร้อยดอลลาร์และ หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยทางด้านของ เอ ไอ สองตัวนะทางด้าน Grok เอ ไอ นะ Grok เอ ไอ นี่ก็คืออยู่ใน X นะครับของทางด้านของคุณอีลอน มัสก์เนาะ แล้วก็ ChatGPT นะสองเจ้านี้คาดการณ์ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ โดยทางด้านของ อ่า ChatGPT เนี่ยเขาบอกว่า XRP เนี่ยจะไปแตะหนึ่ง หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ โดยใช้ระยะเวลา สามถึงห้า ปี หลังจากนี้นะครับ แล้วก็มองในแง่ดีว่า เจ็ดถึงสิบ ปีเนี่ยอาจจะพุ่งทะลุไปถึง ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ส่วนสำหรับ XRP นะครับ อีก เจ็ด ปีถึง สิบ ปีข้างหน้านะครับ XRP นั้นจะไปแตะมากกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์แน่นอน หรือว่าอาจจะไปพุ่งไปถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับ โดยเขาสรุปรวมแล้วว่า XRP เนี่ยจะไปถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ในอีก สิบห้า ปี อ่ะ เพื่อนๆ ลองตั้งสติกันสักนิดหนึ่ง <laughs> เราจะมี XRP อยู่กี่เหรียญ รออีก สิบห้า ปี นะ ถ้า XRP มันไปแตะ หนึ่งพัน ดอลลาร์จริงๆเนี่ย เราจะเหลือไว้ตอนนั้นอีก สิบห้า ปีเนี่ย สมมุติว่าเราอายุ สามสิบ อายุ สี่สิบห้า เนี่ย เราจะมีเหรียญ XRP อยู่ในกระเป๋าอยู่เท่าไหร่ นะ <laughs> เนี่ย ถ้า ChatGPT มันมานี้นะครับ แล้วก็ราคามันไปตามนี้จริงๆนะ อันนี้ลองไปคิดวิเคราะห์กันดูว่า เฮ้ย ถ้า ถ้า เอ ไอ มันวิเคราะห์ตาม pattern หรือว่าข่าวข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบัน และก็ไม่รู้ว่า ChatGPT เนี่ยเขาคาดการณ์ในอนาคตด้วยหรือเปล่าว่าสถานการณ์ในอนาคตมันจะมีเหตุการณ์ที่ว่า XRP จะถูกใช้งานด้วยสถาบันทางการเงิน อ่า แล้วก็มี RLUSD เข้ามา support แล้วรวมถึงเรื่องคดีความต่างๆที่สิ้นสุดลงแล้วนะ เอ่อ น่าจะสิ้นสุดลงแล้วแหละนะครับ และเรื่องคดีความตัวนี้ก็เงียบกริบนะ เอ่อกลตก็เงียบกริบนะ ยื่นเอกสารช้านะครับ แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการแถลง ไม่มีการออกมาพูดอะไร แล้วก็ล่าสุดที่รวมตัวกันที่ประชุมนะ ก็ไม่ได้ออกมาพูดคุยอะไรต่อสาธารณชน แล้วก็ไม่มีข่าวหลุดออกมาเลย อันนี้ก็ต้องรอดูว่าวันจันทร์จะมีข่าวอะไรมาหรือเปล่านะสำหรับ XRP นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ทางด้านของ Grok เอ ไอ ก็ไม่ต่างกันครับ คาดการณ์ในคร่าวๆในเร็วๆนี้ก็คือจะอยู่ใน rate ของในช่วงปีของปี สองพันสามสิบ ถึงปี สองพันสามสิบห้า นะ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหม อีก สิบ ปีครับเพื่อนๆ XRP จะไปแตะที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ อืม แต่หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย พี่ ปีหน้าแล้ว <laughs> ปีหน้าก็ หนึ่งพัน แล้วครับ <laughs> เออ นั่นแหละ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ โดย ChatGPT เขาระบุเป็นปีมาเลยว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นนะครับ ต่อมามาทิ้งท้ายด้วยข่าวรวมนะ ข่าวรวมที่ว่าราคา Popcat นะครับ พุ่งสูงขึ้นในช่วง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญมีมนะ สามารถแตะ all time high ใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ดังด้าน The New Crypto นะ เขาก็ได้ออกมาโพสต์นะ ราคาของ Popcat เนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โดยทางด้านของคุณ ไซกิน Money Flow นะครับ และ On Balance นะครับ Volume แสดงถึงแนวแนวโน้มขาขึ้นณตอนนี้นะครับ เป้าหมายราคาศักยภาพที่เพิ่มขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าห้า ดอลลาร์ เลยทีเดียวนะ ตอนนี้ก็คือ Popcat เนี่ยเต็มตัวที่จะพุ่งทะยานต่อนะครับณตอนนี้นะ ก็รอดูแล้วกันเพราะว่ากระแสของ Popcat เนี่ยถามว่ามัน มันมันมาแรงขนาดนั้นไหมก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะรู้จักแล้วนะครับ แต่ก็เหรียญ Popcat เนาะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาโด่งดังพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามี use case อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อยู่ดีๆมีการเคลื่อนไหวของราคาของ Popcat อยู่พอสมควรนะอืมอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ